เนี่ยพูดถึงกะหูทิพตาทิพ เดี๋ยวนี้คนมีหูทิพ มีตาทิพ ที่เป็นรูปธรรม เนี่ยดูโยมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยหูทิพตาทิพทั้งนั้นแหละ เห็นไหม พูดอยู่เมกานู่นเนี่ย ยังพูดคุยกันได้เลยหูทิพไหมล่ะ ตาทิพไม่เห็นอยู่นู่นเมกานู่นยังเห็นได้ ทั่วโลกอะเห็นได้ เห็นไหมตาทิพไหมล่ะ เออ ไม่อัศจรรย์แล้ว สมัยก่อนเนี่ย เห็นไฟฟ้าแสงสว่างก็ยังโอ้โหต้องนั่งรถไปดูกัน หลอดไฟมันติดได้ยังไงสว่าง นั่งรถไปดู เห็นไหม อะไรที่มันเกิดครั้งแรก คนอย่างนี้โอ้ยไป โยมไปอ่าน สารคดีสิ เห็นเครื่องบินครั้งแรกอย่างเนี้ยโอ้ย ไปมุงดูกันเหมือนกับดูหนังดูละครนี่ เห็นไหม มันอัศจรรย์ เดี๋ยวนี้ เฉยๆมีตาทิพย์มีหูทิพย์เฉยๆไม่ตื่นเต้น เห็นไหม แต่บางที เราเรารู้แล้วเราก็เฉยๆนะ เหมือนกับเรามีของแล้วเราก็เฉยๆแต่ในตอนที่มันอยากมีนะมันตื่นเต้น เห็นไหม โยมลองลอง ลองหลับตานึกดูสิ โยมอยากได้อะไรอ่ะ มันจะตื่นเต้น แต่เวลามันได้ขึ้นมาแล้วมันเฉยๆนะ เอ๊ะมันทำไมมันเนี่ย โยมลองทำความรู้สึกดูเถอะ นะ อะไรที่มันยังไม่มีแล้วมันมันอยากจะได้ นะ นั้นบางที เราตามหาสิ่งที่ มันไม่มี สิ่งที่มีมันจึงหายไป โยมเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ โยมต้องไปตามวัดนะโยมจะเห็น บางคนทำงานตลอดชีวิต ตามหาสิ่งที่ไม่มี นะ ฝันว่าจะมีโน่นมีนี่ <coughs> ก็ตามหาแสวงหา <coughs> จนชีวิตก็ มันสุดชีวิตอ่ะ แล้วก็ตายเพราะไอ้การแสวงหานั่นแหละ นะยังไม่ทันสำเร็จเลย อย่างนี้เรียกว่าหาสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มันมีอยู่มันจึงหายไปหมด นะ นะโยมก็ คนจีนก็ยังบอกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา นี่มันมันไม่เห็นโลงศพอ่ะ มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะโยมอย่ารอจน สิ่งที่มันมีอยู่มันหายไป มัวแต่ตามหาสิ่งที่มันไม่มี นะ ทีนี้มันเข้าใจลำบากไงมันเหมือนกับเราปรารถนาของที่ มันยังไม่มีอ่ะ อยากจะมีบ้านเนี่ย นะ อยากจะมีรถเนี่ยโอ้โหมันกระหยิ่มเลยนะ แล้วก็ พอมีแล้วเนี่ยมันเฉยเฉย นะ โยมเนี่ยดูขับรถขึ้นมาตอนที่โยมโยมยัง นึกถึงอารมณ์ที่ตอนเราอยากจะได้รถตอนที่เรายังไม่มีรถติด พอมีแล้วมันก็งั้นงั้นแหละ นะ ค่ามันมีมากแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะ พอของมันมีแล้วเนี่ยค่ามันจะหายไป เห็นไหม บางทีอ่ะ <coughs> การอยู่ด้วยกันเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการอยู่ด้วยกันหรอก แต่พอจากไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้มัน กว่าจะ เข้าใจ มันกลับคืนไม่ได้แล้ว นั่นเนี่ยก็เรียกว่าให้มีสติเร็วๆนะ เห็นคุณค่า ของคนข้างๆบ้าง นะ กลับมาดูข้างหลังบ้าง <coughs> มองแต่ข้างหน้า หาแต่สิ่งที่มันไม่มี เพราะแลไปแต่ข้างหน้าไม่เหลียวหลังเลย คนข้างหลังก็ตามไม่ทัน แล้วกลับมานี่ไม่เห็นข้างหลังเนี่ยหนา มัวแต่คิดว่าจะเอาข้างหน้าจะเอาข้างหน้า สิ่งที่มีมันจึงหายไปหมด เดี๋ยวนี้จะดูได้ง่ายๆ คนที่เล่นหวยอ่ะ ก่อนหวยออกกับหลังหวยออกแล้วเนี่ย อาการมันผิดกันเยอะ โยมใครที่เล่นหวย ยิ่งแทงใต้ดินด้วย แล้วก็แทงบนดินด้วย กลับไปกลับมากลับไปกลับมา เห็นไหม โอ้โหจิตมันเฟื่องฟูนะ เพราะดักไว้ทุกประตู นะ พอออกมาแล้วอ้าวมันรอดไปตรงนี้อีกโอ้โห เหี่ยวห่อเหี่ยวหมด วันก่อน ถามพระ ทำร้านอาหาร นะ ถาม หยุดวันไหนก็บอกส่วนมากจะหยุดวันหวยออก ถามว่าทำไมจะหยุดวันหวยออก ก็บอกว่า ขายไม่ดี มาบอกอ้าว วันหวยออกนี่เขาไม่กินกันแล้วก็ กินไม่ลง มันที่แต่ความดีใจ นะ เพราะมันก็คิดว่าจะถูกหวย แหมเตรียมไว้เต็มที่เลย ล้างทองให้ก่อน กินไม่ลงร้านอาหารก็เลย ขายไม่ดี ไม่มี วันหวยออกเนี่ยอะไรก็ ขายไม่ค่อยดีหรอกนะเมื่อวันบอกว่าวันหวยออกเนี่ยจะเงียบ เพราะคนมันมีความหวังอ่ะ นะ หวังสิ่งที่มันยังไม่มีอ่ะคิดว่ามันจะมี แต่พอหวยออกแล้วสิ่งที่มันมันมีมันก็เลยหายไปอ่ะนะ เพราะมันตามหาสิ่งที่ไม่มีไง ร้านอาหารเนี่ย ก็ต้องหยุดอ่ะ หยุดวันหวยออกนี่จะดี ขายไม่ดีหยุดจะดีกว่าเออหาโอกาส หยุดวันหวยออก เห็นไหม นั่นเนี่ยโยมที่เล่นหวยอ่ะ โยมดูอาการเถอะนะก่อนหวยออกกับหลังหวยออก ผิดกันเยอะ ข้าวปลากินไม่ลงแล้ว หรือบางทีก็หวัง เดี๋ยวถูกแล้วค่อยไปกินให้เต็มที่ พอหวยออกแล้วก็ เออ เอาน้ำลูบท้องอีกนะกินพออยู่ได้กันนั่นแหละ เห็นไหมร้านอาหารก็เลย ของอะไรจะซื้อก็หยุดไว้ก่อน นะเห็นไหม คือว่าตามหาสิ่งที่ไม่มี แต่มันก็ ดูแล้วก็ดีนะ เห็นไหมก็บอกเนี่ย คุณค่าของมันน่ะ อยู่ที่เรา เราตีเอง เราจะให้ราคาเท่าไหร่ นะ ตอนที่ยังไม่ได้มาเนี่ยโอ้ยมันมีราคามากเลย เท่าไหร่ก็จะซื้อ แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยค่ามันไม่มีบางทีอ้าวไม่ถูกใจก็ให้คนอื่นเขาไป เห็นไหม ไอ้ตอนที่จะซื้อนี่ โอ้ยมันบางที เงินก็ไม่พอ แต่มันอยากจะได้ นะต้องขวนขวายหาเงินมาอีก แต่พอซื้อมาแล้วไม่ถูกใจเนี่ยค่ามันหมด นะ บางคนทำ ทำใจไม่ได้ซื้อมาแล้ว ไม่อยากจะดู ให้คนอื่นเขาไป นะ เห็นไหมมันค่ามันมีตอนที่มันยังไม่เกิดแค่นั้นเอง เนี่ยเหมือนกับโยม หลายหลายคนนะ มีของดีแล้วไม่ค่อยเห็นคุณค่า นะ พ่อแม่อยู่ใกล้ๆไม่ค่อยได้สนใจ จะเป็นจะอยู่ยังไงก็ไม่ค่อยดู ไม่ถาม นี่ที่ถามคำตอบคำ แต่พอพ่อตายแม่ตายนี่โอ้ยร้องไห้ ไม่ได้คุยที่ลายลำพาน ไอ้ตอนอยู่ไม่คุย หรือบางทีไอ้ตอนที่กินได้ก็ไม่ไม่ซื้อมาให้กิน พอป่วยโรงพยาบาลนี่หูยซื้อเถื่อของดีๆ ไอ้คนป่วยก็กินไม่ได้ นะ เห็นไหมบางที มันเป็นภาพที่ดีเท่านั้นเอง นะ แต่ถ้าเรามีสติ ทำได้ตั้งแต่ยังกินได้อะซื้อมาให้กินตอนนี้ยังกินได้ นะซื้อของอร่อยอร่อย ที่ยังกินได้ โยมดูดิบางทีหาของดีๆไปเยี่ยมคนป่วย คิดว่าคนป่วยไม่มีกำลังกินสิ่งนี้จึงดี แต่กินไม่ได้ บางทีคนป่วยหูยของเยี่ยมล้นห้อง ใครมาก็ถือมาใครมาก็ถือมา แต่ตอนดีๆไม่ ไม่เอาไปให้ คิดว่าตอนป่วยมันจะได้มีกำลังให้หายเร็วๆน่า เห็นไหม บางที เรา มันคิดไม่ คิดไม่ค่อยถูกอะ นะ ยังมีกำลังอยู่ยังกินของอร่อยอร่อยได้อยู่ หากินเอง แต่พอ กินไม่ได้แล้วเราก็ไปดูแล นะจะให้อยู่กับเรานานๆนี่บางที มันคิดผิดกัน เราจะให้เกิดอยู่กับเรานานๆเนี่ยเราต้องทนุถนอม เหมือนกับร่างกายเราอะนะ ให้มันจะใช้งานได้นานๆเนี่ยโยม โอ้โหไม่บรรยะบรรยังเลย มีรถก็หูย ไม่ทนุถนอมมันจะใช้ได้ยังไง มันใช้ได้ไม่นาน เหมือนกับร่างกายของเราก็เหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างฟันเนี่ย นะ ไอตอนที่มันยังแข็งแรงอยู่ก็ เออถูๆไปอย่างนั้นแหละ จนมันเริ่มโยกเริ่มคลอนเริ่ม ชักไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็ไปบำรุง ไปดูแล เดี๋ยวนี้หมอฟันก็เลยฟันซะจริงๆ นะ เห็นไหมเรา บางทีสิ่งที่มันมีแล้วคุณค่ามันมันหมด เราไม่เห็นคุณค่าของมัน กว่าจะเห็นว่ามันสายแล้ว นะฟันเริ่มหลุดแล้วเราค่อยไปรักษามันจะทันไหมล่ะ นะ พ่อแม่อยู่กับเราเนี่ยเราบำรุงตั้งแต่ยังมีกำลังอ่ะ นะ ก็จะอยู่กับเราได้นาน ของที่เรารักษามันก็ใช้ใช้ได้นาน วันเนี่ยเราดูแลตั้งแต่มันยังไม่โยกยังไม่คลอนเนี่ย มันก็จะอยู่กับเรานาน แต่รอให้มันโยกมันคลอนแล้วเนี่ยเราก็ไปดูแลมันเนี่ยมันก็ค่อยๆหลุดค่อยๆหลุด เห็นไหม เนี่ยอย่างที่อาตมาบอกนะ บางทีเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมัน ไปเห็นนะมันก็สายแล้ว อย่างคนอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ย นะ โอ้ยมีอยู่ด้วยกันบางทีก็ทั้งโขกทั้งสับ ภาษาไทย ทั้งโขกทั้งสับ เวลาตายไปแล้วก็โอ้มาพิไรลำพันธ์ โอ้ยไม่ได้ดูไม่ได้แล นะ เห็นไหมกว่า ตอนที่มีอยู่อ่ะ เราไม่ค่อยนึกถึงแต่พอมันมีไม่มีแล้วเนี่ย เรามาข้ามควรพิไรลำพันธ์มันก็ไม่ได้กลับคืนมาหรอก นะ นั่นเนี่ยพุทธศาสนาสอนให้มีสติ พิจารณา นั้นโยมมาวัดป่าวชิรบรรพต ศึกษาให้เข้าใจมันก็จะเกิดอจลศรัทธามีศรัทธาที่มีกำลัง ไม่หวั่นไหว หนา เข้าใจเนี่ยปัญหาสิบสี่ข้อที่มา เสียบไปในหนังสืออ่ะ แจกเลยนะโยมเอาไปท่อง หนาแล้วก็ทำความเข้าใจ ถ้าโยมเข้าใจโยมจะมีความสุขหนา อาตมาก็พยายามปลูกฝังทำให้เกิดศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวให้ได้ ก็เลยชักนำสวดบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี่แหละที่มันเป็นเหตุเกิดแห่งความสุขนี่แหละนะ